พี่น้องคะ ดึงรถออกจากไฮ่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เต็มแล้ว มันต้องคอยดึง รถมันหนักค่ะ ดึงขึ้นยากค่ะพี่น้อง ไปไปลูกไป คอยไป เดี๋ยว อ้าว เสียขาด สลิงขาด มันลงแล้ว มันลงแล้ว
ยังว่ามันไม่ไปแล้ว มันลงแล้ว ก็ยังว่า
สลิงอยู่ เอาโทรศัพท์ไปนำ กุญแจรถมอไซค์ในกระเป๋าน่ะ เอาโทรศัพท์ไปด้วย มันลงจมครับโพด
ก็ยังว่าบอกพอ พอ มันไม่ไปแล้ว
โอ้ มันหลุบ มันลมลงตัวนี่ มันลมลงเลยตัวนี้ เออ
มันบ่ขึ้นแล้ว มันยืบลงแล้วแม่ทีแรกไหม
เอียงค่ะพี่น้อง เอียงเลย เพราะว่าเฮาดึงบ่ขึ้นนะคะ ดินมันลม
ก็มันยืบลงแล้ว
ลมค่ะพี่น้อง
ยืบลงเลยแล้ว
แข้งเลย เฮ็ดยากพี่น้อง มันดินฝนตก ค่อยบืนค่อยไป ไปเอาสลิงมาดึงไว้ก่อน
เอาไถมาช่วยบืนดัน
เออ
ดันได้ปะ ดันบ่ได้
ดันบ่ขึ้นอีก รถไถดันบ่ขึ้น
ยังว่าคลองนี้มันไม่เคยวิ่งเลยด้วยแหละเนาะ แยกลือไปเพราะเป็นรอยแต่รถไถเนาะ
เอามาย่างไว้หม่องเล่มโพดบ่ เมื่อวานกะ คันนั้นกะคาบืนซะจนจะว่าได้เอาขี้มันลงหม่องอันนั้นมันบืนบ่ขึ้นนะคะ หนักพี่น้อง เที่ยวนี้หนักประมาณ 5-6 ตันได้พุ้นละ เพราะว่าเฮาต่อเหล็กขึ้นไปอีกห้าราวหกราวนะคะ
เร่งมาได้นิดเดียวยุบลงเลยเว้ย
ดินมันอันนี้ ดินมันยุบ
เอาเหง้าใส่ปะ
เหง้ามาใส่หลายๆ ไฮ่มันค่อยพี่น้อง บ่ได้ราคาแล้วก็ยังเฮ็ดยากอีกพี่น้องคะ เออ สิ ไฮ่มันไหลลงค่อยมากสิ แล้วก็เป็นเนิน เฮาต้องดึงขึ้นเนินอีกนะคะ ลุยคือเก่าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ารอบบ่ายเฮาก็สิเอาอีกเที่ยวหนึ่ง ไปดึงไว้ถ่า คันนี้สิเอาไปขายก่อนนะคะ ลากคันนี้ไปขายก่อน ลากออกไฮ่ให้มันได้ก่อนค่ะพี่น้อง เออ ขนาดอุปกรณ์ครบยังเฮ็ดยากอยู่ค่ะ เฮาไถไว้แล้วเฮาก็สิเก็บนะคะ พี่น้อง ไถไว้แล้วก็สิเก็บ เพราะว่าเบิ่งไถไว้ มันก็ดูดรอบนี่สิดึง หัวก็บ่ปานใดพี่น้องนะคะ หัวก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าเอาออกก่อนนะคะ พอได้อยู่ค่ะ กำลังสิเน่า <laughs> กำลังสิเน่า โอ้ หัวดกดีอยู่พี่น้อง เห็นไหมคะ ประมาณนี้พี่น้อง แต่อยู่ดอกจั่งใดมื้อนี้ก็เอาให้แล้วค่ะ คิดว่ามื้อนี้สิเอาดันให้แล้ว มื้ออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะ มื้ออื่นก็สิไปขึ้นขี้เห็ดคือเก่าพี่น้อง คันบ่มีแนวเฮ็ดก็ได้ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดเฮ็ดมาไฮ่มันคือคุณแม่น้องหมวย คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ จังหวัดใดปลูก พี่น้องเอฟซีอยู่จังหวัดใดปลูกมันคือคุณแม่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ ยังสู้ชีวิตคือกันบ่คะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้า